น่าจะเฮ้ยเฮ้ยทำไมไอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่อย่าไอดิ
อ๋อได้นะได้ได้
พี่อย่าไอดิพี่โต
มันจะมาไอ
ไม่เอาดิอย่าไอดิเนี่ยมีคนบอกว่าจริงๆแล้วแดงเดือดควรจะเลื่อนนะเว้ยเพราะแม่งทับรายการเรา
โอ้โห
โอ้โห
นี่เขาบอกว่าดูหมีLIVEก่อนแล้วค่อยไปแดงเดือดต่อแดงเดือดยังไม่เตะ
ตอนนี้แจ็คสันขึ้น
อ่า
แจ็คสันแจ็คสัน
โหพี่แจ็คสันพี่แจ็คสัน
อ่าไมเคิลแจ็คสันน่ะขึ้นอยู่
อ่าไม่ไม่ใช่แจ็คสัน
อ๋อ
ไมเคิลแจ็คสัน
หวังอุ้ยพี่ตู่สวัสดีฮะ
เอ้า
อุ้ยพี่ตู่ดิ
สวัสดี
สวัสดี
พี่
อ๋
ฮะสวัสดีฮะแหม
ครับ
อ
มาทันเวลาพอดีเลยนะพี่นะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่มีใครรู้เฮีย
ไม่ใช่อะไร
วันนี้ผมว่าวันนี้คนหลายคนเขารอนะรอให้พี่ตู่มา
รอ
ใช่ใช่ไอ้ตู่ละ
รายการนี้
จริงเหรอ
คนหนึ่งที่รอพี่อ่ะ
เพราะว่า แต่ละคนที่มารายการนี้เสียทรงกลับไปหมดเลย
ใช่
จริงเหรอ
ล่าสุดพี่แหนมรณเดช
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอ้ย ทำไมพี่แหนมผมทรงดี
ทัมโบ โอ้โหเฮียกลับไปดู HIGHLIGHT เฮียกลับไปดู HIGHLIGHT เจอทัมโบไป
เหรอ
แม่งผมนอนละเมอเลยคืนนั้นในหาดทัมโบนี่ผมไม่ได้ไปดูบอลเพราะว่าผมอยากดูรายการหมีLIVEครับไอ้นี่ไม่เป็นทำงานทำงานเลย
เหรอ เออ
ไอ้นี่นั่งสมกอกสมแก๊กเลยวันวันไม่อาทิตย์ก่อนมาขอพี่ผมอยากไปดูแดงเดือดครับพี่บอกเออดีดีดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่หาบัตรให้นะนู่นนี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
บีฟไม่เป็นบีฟ อ่า อ่า อ่า
เมื่อวานผมคงไม่ได้ไปแล้วครับวันนี้มีหมีLIVEป่ะนั่นแน่
เอ้ย
ขยันทำงาน
คนไหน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 พูดเมื่อกี้
คือ
ไอ้อูไอ้อู
อ๋อเหรอเมื่อกี้เข้ามาเห็นทำหน้าหงุดหงิดนะตอน
เนี่ย
ตอนหันหลังให้คนอื่นอ่ะ
อ่า
สัตว์เฮ้ยอย่างเงี้ย
สัตว์โอ้ยสัตว์โอ๊ตเอ้ยแม่งเป็นเจ้านายเหี้ยเลยวะ
อันนั้นอูหรือตู่ฮะ
มาสะบัดหน้าด้วย
ไม่แล้วตู่ไหน
อุ้ย
อุ้ยตู่ ไม่ตู่ไหนขี้งงหิด
เออ
เงิน
ก็นี่แหละก็พี่พี่ตู่ภพธรนี่แหละ
ช่วยกดให้
มึงก่อนให้ไปกับพี่เขาหน่อยสัตว์เอ้ย
ใช่ ตู่นี่แหละตู่นี่แหละ
ตู่นี้แหละ
เอาพี่ตู่นี่ถ้าแกดีๆมาทรงเดียวกับพี่แหนมเลยนะกูว่า
พี่ตู่ดี
พี่ตู่อยู่วงการมากี่ปีแล้วพี่
เจ็ดปีได้ครับผม
เออ
เฮ้ยเราชวนพุทธเลมาป่ะแล้วเรายังเหลือคิวว่างอยู่นี่เออชวนดิชวนดิชวนดิไม่เอ้ยโอ้โหนี่พุทธเลนี่ดีเลย
เออ อ่า
ทำไมอ่ะ
ขอเคลียร์ก่อน
เออเออ
อะไรอ่ะ
ไอ้หยงโดนด่าเยอะมาก
ใช่หยง
เฮ้ยอย่างนี้นะชาวเน็ตคือไอ้วันที่ถ่ายวันนั้นอะตอนที่ขึ้นเขาอะจริงๆแล้วอะมันขึ้นไปแค่ตรงกลางอะมันให้กูลงแล้ว
หยงรับจบ
อืมอืม
แต่พวกกูอะมึงเข้าใจเด็กผู้ชายอยู่ด้วยกันปะห้าคนอะ
มาแล้วนี่ มาแล้วนี่ฮะ
มันก็แบบเชี่ยพี่เอาไงดีวะมาถึงตรงนี้แล้วสุดป่ะต้องขึ้นที่สุดป่ะ
อ่ามันอ่า
พี่คนที่เขาเป็นผู้ช่วยอะเขาบอกว่าอีกประมาณห้าสิบเมตรเองครับแล้วก็
มันก็นิดเดียวเอง
ห้าสิบเมตร
โอ
เอ้ อ
จะไปกราบก่อนทำไมแล้ว
โอ้โถพี่ ไอ้เชี่ยคนอย่างโอ๊ตปราโมทย์ก็จะห้าสิบเมตรแต่ลืมว่าห้าสิบเมตรมันคือห้าสิบเมตรอย่างนี้
ชันขึ้นข้างบน
อย่างนี้เลย
นี่พูดเรื่องอะไรกันนะ
อ่ะ
ผมไม่ผมรายการแคมปิ้งโทษโทษ คือรายการรายการ
อุ่นไงเหมือนพี่กำลัง
ไม่แล้ว
พูด
รายการแคมป์รายการแคมป์
แล้วกูว่าเอ๊ะใครวะพุทธเลพุทธเลอ๋อเมื่อกี้นั่ง search กูอ๋อพี่พี่ลีโอ
พี่พุทธ
อ๋อนี่คือเซิร์ฟ
พุทธ
พี่ไม่ทันตั้งแต่พุตาเลแล้วเหรอ
ไม่ นะไอ้เรื่องห้าสิบเมตรเนี้ย พี่ไม่เข้าใจยังโอเคแต่ถ้ามึงไม่รู้จักพุทธเลเนี่ยแต่ถ้ามึงไม่รู้จักพุทธเลเนี่ย
รู้จัก
พี่ตู่
รู้จักแต่พอพูดติดกันแล้วกูนึกว่าเขาเป็นคือคนคนเดียวชื่อว่า
อ๋อ
ไม่ช่วยพี่ตู่อยู่เมืองนอกพี่ตู่อยู่เมืองนอก
พุตาเล
พี่เลยนะ
คือคือเมื่อก่อน
มึงชวนใครมาวันนี้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายเขาเอาเรียกเป็นแพ็คพี่
อ่
เออ
เหมือนเผือกอาร์ตโบ
า
อ่า
เออ
อะไรอย่างงี้ก็คราวนี้เขาเลยเรียกเป็นพุตาเลเป็นเหมือน
เอ
เออ
ทีมอ่า
ออ๋อ
อ่าโอเคพุทธเลเคลียร์นะพี่นะ
อ่าพุตาเลเคลียร์แล้วพุตาเล
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครับ
ส่วนห้าสิบเมตรก็คืออีก
เคลียร์แล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
รายการหนึ่งชื่อรายการแคมปิ้ง
คืออย่างนี้คือพวกกูอะอยากขึ้นไปเองเพราะว่ารู้สึกว่ามันมาถึงตรงกลางแล้วมันสนุกดี
อ่า อ่า
อ่า
คือแล้วไอ้เรื่องที่พอขึ้นไปแล้วอะที่เลียวพุทธเขาพูดอะว่าเขาไปทำบอลลูนหัวใจมาแต่ว่าเราอะไม่รู้
อืม
แต่เขาแล้วเขาเป็นอะไรแต่จริงไม่เป็นไรแข็งแรงแข็งแรงแต่เคยไปทำมา
เขาไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่เขาเขา เขาเคย
ทำมาสักพักหนึ่ง
อ๋
ไปทำมา
แล้วเนี่ย
เขาเขาเล่าว่าเขาเคยไปทำมาแต่พอในรายการมันตัดอ่ะมันก็ดูมันก็ใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเงี้ยมันเลยดูเป็นเรื่องซีเรียสแต่จริงๆเขาบอกว่าเขาอ่ะโอเคเขา
อ อ่า
โอเคแล้ว
สนุกอันไหนผิดว่าไปตามผิดไหนถูกว่าไปตามถูกแต่ว่าอันนี้มันคือมันเป็นเรื่องของคอนเทนต์รายการแต่ถ้ารู้สึกว่ามันอะไรมากไปเนี่ยมันก็ต้องโทษพวกเราด้วยมันก็โทษพวกพิธีกรโทษพวกผมด้วยเดี๋ยวหาว่ากูไม่รักน้องกูรักลูกน้องจะตายใครก็รู้ถ้ากูจะไล่ออกชาวเน็ตไม่ต้องด่ากูไล่ออกเองกูกูไล่หลายคนหรือวัน
อ่า
ไอ้อู
นี้เราไล่เราไล่เราไล่อูออกไหม
ไอ้อู ตายอูล็อกแรกตายอูล็อกแรกล็อกแรก
เราไล่อูออกไหม อู
โอ้ยิ้มแล้วไอ้เหี้ย
อู พี่มีซองขาวให้พี่ไล่ไล่อู
อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่เขียนพิจารณาละทั้งอูทั้งหยง มารับซองขาว
อ่ะรับผิดชอบไปแล้วกัน
เชิญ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 
อ๋อ
จริงไหมพี่
เชิญเชิญเชิญ
ข้างในมีบัตรอะไรหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเลย
ให้ไปดู
เฮ้ยเฮ้ย
ไล่เลย
แทง
เฮ้ย
ไล่เลย
หยกเลยหรือเปล่า
นี่ให้จริงเลยเหรออะไรอ่ะ
ไล่เลยเดไล่เลยไล่เลย ไล่เลยไล่เลย
เฮ้ยร้องเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
บัตรดูบอล
มาดูบอลแล้วไปเลย
ไปเลยครับ
ไปเลยถอดเลยถอดเลยถอดเลยไปบัสไปบัสไปดูบอลไปถอดเลยถอดเลยไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย มึงทำอะไรเดี๋ยวกูทำเอง
ถอด
มันไอ้เหี้ยไปจริง
ก็เดินตัดหน้ากล้องเดินเนี่ยไม่สนใจแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอโอ้โห
ไอ้เหี้ย เออไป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 บัสด้วยไปไปไปเออไปไป
โอเคเจอกันครับสวัสดีครับ
อ่า
เออไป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 
สวัสดีสวัสดีครับ
ไอ้บอลด้วยเหรออ่ะ
โอเคโอเค เออ
ซีรีส์ใต้โต๊ะทำงาน
อ่ะมาตอนนี้
ครับ
อี พี อะไรแล้วพี่
กำลังเข้าห้า
รอบนี้จะห้าแล้ว
เข้าห้า
อ่าวิ่งนี้
เข้าห้า
เข้าห้าอ่ะเรามีทั้งหมดแปด อี พี นะครับเผื่อใครยังไม่รู้แนะนำ
ครับ
character ตัวละครในเรื่องหน่อยอ่ะเดี๋ยวเอารูปให้ดูผลแล้วอันนี้บอสนี่ผมเองบอสนี่
เจ้าของบริษัท
character นี่ประมาณไหน
อ้าวมึงเล่นนะ
ผมว่า จะไม่เรียกพี่แล้วนะ
ว่า จะเรียกแค่ตู่แล้วนะ
ถ้า character ผมใช่ไหมผมก็ประมาณเป็นบอสที่มีความแปลกๆหน่อยจะแบบไม่ได้เก่งมากแต่อยากให้ลูกน้องเคารพแต่บางทีใช้ทำผิดวิธีไปนิดนึงประมาณนั้นจะแสบๆหน่อยใครต่อไป
เป็นคนที่ไม่รู้มันมาเป็นบอสได้ยังไง
เออพี่เปิ้ม
พี่ปื้มนี่ก็เป็นเอ่อ
เออเอ
general manager
อ
เออแล้วทำไมชุดต้องเลอะสีแบบนี้
มันมีซีนหนึ่งที่
มันทำทุกอย่างไง
เออ
อ๋อ
character คือตัวผมเลย
อ่าใช่
อ่า
ประมาณนั้น
อ่ะต่อไปติงติง
ติงติงเผือก
ติงติงเฮ้ยผมชอบรูปนี้มากมันคือวิธีการถ่ายโดยที่ไม่มีผมในวันนั้นอ่ะผมจะชอบใช้หุ่นเป็นเหมือนไม้ตายผมในเรื่อง
ใช่ ขี้เกียจเป็นแบบขี้เกียจ character เป็นไงพี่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 
ใช่ใช่
หุ่นหุ่นพวกอะไร
พี่เบิร์ก
ไม่ไม่ไม่พวกหุ่นยนต์นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่มีหุ่นยางนะ
เออใช่
แล้วมันเป็นยังไงหุ่นยางเป็นยังไง
ไม่ไม่เคยไม่เคยฮะเคยได้ยินแบบว่าหัวหน้าผมหัวหน้าผมเขาใช้เป็นท่อนหนึ่ง
ตู่เคยปะ มีแค่เอว
ตีแค่เอวพี่
โอ้โห
อย่าบอกว่ารอมอเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้
รอมอใช้แค่เอว
แค่เอวเหมือนชิ้นเนื้อมากกว่าใช่เหมือนชิ้นเนื้อมากกว่าไม่
เหมือนโรคจิตนิดนึง
เขาบอกว่าดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวตอนล้าง
โอ้ยเฮียเออ
เสียเสีย feel ต้องยกเอวไปล้าง
คือไม่แนะนำนะถ้าเลือกเป็นชิ้นส่วนแนะนำเป็น
อ่า
full size ดีกว่า
อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
อ่ะคุณยอดคุณยอดจริงๆไม่ได้มาทุกตอนมาเป็นแบบเป็นลูกค้า
คุณยอส
อ่า
แล้วก็มาจ้างเอเจนซี่นี้เพราะว่าชอบก้อย
อ่า อ่
อ่า
แล้วก็ character ก็คือเป็นคนดีนั่นแหละนั้น
า
ดีมาก
พี่ตู่ออกมาทุกซีนหล่อมากนะ
หล่อ
ใช่
จริงเหรอ
ดี
เท่อะจังหวะมันเท่อะ
หล่ หล่อรวยรวยเลอะเทอะ
ครบหมดทุกอย่างอะ อะไรเนี่ย อะไร
ไม่
อ่
อ่ะพี่โชพี่
อันนี้
า
โชพี่โชพี่โชพี่
ลูกค้า
พี่โช
โช
หาเนี่ยพี่โบ
พี่โชใส่เขียว
ครับ
อ่าเขาจะปลูกพวกเขารูปหล่อ
อ่าอันนี้หมายถึงว่าในเรื่องเหรอฮะ
โอซี ไม่ใช่ไอจีเออนี่
อ๋อ
อ่า
นี่นี่โชว์เขาจะปลูกไม้ด่างเป็นเป็น
อ่า
copywriter
อ่า
อ่า
เฟย
อ่ะเฟ
เฟยน้องก้อยน้องก้อย
ย
โอ้โหน้องก้อย
ก้อย
อ่ะน้องก้อยต้องให้ต้องให้พี่ตู่พี่ตู่เจอกันบ่อย
อ่าอ่าอ่า character เป็นไงพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อ้าวไม่ไม่อ๋อ
อ้าว เราเข้าทุกซีนกับเขาหมดเลยอ่ะ
อ๋อบางทีมันแยกกันถ่ายเนาะ
โอ
เฟยเฟยก็จะเป็นคนเก่งคนหนึ่งเก่ง
้
ครับ
อ่า
มากๆแล้วก็ไม่รู้หลงเข้ามาในออฟฟิศได้ยังไงแล้วก็
เออ
character ของยอชเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยกูอาย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาเคยเรียนมหาลัยรุ่นไล่เลี่ยกันเป็นรุ่นพี่รุ่น
อ่า
อ่า
น้อง
อ่า
แล้ว
อ่า
อ่า
ก็ก็แบบแอบชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะเป็นผู้หญิงเก่ง
แต่เราแอบมองเขามานานแล้ว
ใช่
เห็นนะพี่ตู่ไม่ใช่คนดีครับผม
โอ้โห
<laughs>
นี่
โยโย่กับติงติงนี่ผมโคตรชอบ
โยโย่นี่คือผมให้นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมเลย
นี่ตัวนี้ตัว
เออ
แม่งคือ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
สุดจี๊ดจริง
แล้วคือทุกซีนที่ออกมานะแม่งจะต้องดึงสายตาคนไปดูมันก่อน
ตัวนี้ตัวจี๊ด โอ้โห
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคนสุดท้าย
น้อง น้อง
น้อง
อ่าอ่านี่นี่ต้อง
ดรีม
ไอ้เชี่ยอันนี้ก็เป็นอีก character นึงที่กูโคตรชอบเลย
ไอ้นี่นี่
ใช่
อันนี้ชอบเนี่ยตอนถ่ายแล้ว
คือตอนแรกผมนึกว่าเป็นเป็น character เขาจริงๆนะซึ่งไม่ใช่เขาเล่นแบบนั้นถูกป่ะ
ใช
ใช่
่
คือเล่นเก่งมากครับเอาจริงๆนะเวลาผมเล่นบางทีมีรู้สึกเหมือนกันนะ
อืม ฮะหมายถึงว่ามันมัน
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเล่นดีอะไรเงี้ยเหรอ
อินอ่ะอินอ่ะอินอ่ะ
อินอินอ่ะว่าว่า
โอ้เล่นแบบไม่ต่อเหรอ
ว่าเป็นแฟนกันจริงๆใช่
อ๋อ
อ๋อ
ไม่แต่ว่ามึงเล่นเรื่องอื่นมึงก็รู้สึกแบบนี้นะ
ถ้ากูชอบใครอ่ะ
ไม่มึงชอบทุกคน <laughs> ฝากดูกันหน่อยฮะใต้
เออ
ครับ
โต๊ะทำงาน The Series
ครับ
on air นะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังฟรีนะครับเวลาห้าทุ่ม
ครับ
ห้าทุ่มสิบห้า
สิบห้าที่แอป เอ เอส Play
ครับผม
ต้อง
นะฮะเออข่าวข่าวอันนี้นิดเดียวสั้นๆเลย
ข่าวอะไรอ่ะ
หมีเมามอย
เขาบอกที่บริษัทญี่ปุ่นนี่เขาติดเข็มกลัดหลอด เอช พี พี่ให้แสดงสถานะพนักงานแต่ละวันว่าไหวไหมโคตรน่ารักเลย
อ่า
อ๋อเนี่ยเหรอ
ประมาณว่าแบบเฮียวันนี้กูไม่ไหวแล้วบอสขออนุญาตติดครับ
แล้วไงเขียนเองไงอ๋อมัน
ไม่มันมีมีแจกเลยพี่
เออ
นี่เขาบอกว่าเกิดประโยชน์มากเพราะทำให้เห็นว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยมีสภาวะทางอารมณ์เป็นยังไงไม่ใช่แค่ร่างกาย
อ่า
อ่าอ่า
เป็นสภาวะทางอารมณ์ด้วย
อ่า
เออ อุ้ยโอ้โหสวัสดีครับ
เฮ้ยอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะคะ
รีบอร์น นิวค่ะนิว
น้องนิวน้องนิวอายุเท่าไหร่นะครับ
นิวยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่ค่ะ
เรียนจบอะไรมาคะ
งานอะไรอยู่เออ
จบการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
อ่าสื่อสารมวลชนมวลไหมหรือยังไง
มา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 
อ่ามวลชนเฉย
มวลเอาเรื่องอยู่
อ่าไหนมันหนูปัญหาหนูมันยังไงนะคะ
ตอนหนูเรียนจบใช่ไหมคะหนูแบบว่ามีโอกาสได้ไปฝึกงานทำเป็นตอนนี้หนูกำลังทำงานเป็น freelance editor ค่ะเราก็เลยแบบเหมือนคิดไปเองว่าเราอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพองานแรกของเรามันก็เลยกลายเป็นว่าเราทำ editor แต่พอเราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าหนูรู้สึกว่ามันเราไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นนี่นาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีสายอื่นที่ไปได้อย่างงี้ใช่ไหมคะพี่แต่กลายเป็นว่าพอเรามี
อืม
port ที่เป็นเฉพาะด้าน editor หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบริษัทส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่รับเราเข้าในในตำแหน่งอื่นๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาคิดว่าเราก็น่าจะเก่งแค่
อืม
editor อะไรอย่างเงี้ยทั้งกังวลทั้งเรื่องการหาตัวเองด้วยแล้วก็ทั้งเรื่องงานสองงานสามต่อๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าถ้าในมุมพี่นะพี่รู้สึกว่าไอ้ข้อดีข้อเสียของการทำงานประจำกับฟรีแลนซ์มันต่างกันคือฟรีแลนซ์อ่ะหนูจะสามารถเลือกเวลาทำงานตัวเองได้แค่ส่งงานให้มันตรงกำหนดถูกไหมมันจะทำให้หนูมีเวลาว่างมาก
อ่า
ใช่
ขึ้นออกไปเที่ยวไปสนุกกับเพื่อนออกไปเจอชีวิตอะไรมากขึ้น
อืม
อืม
แต่ถ้าหนูทำงานประจำอ่ะมันชื่อว่างานประจำว่ะมันก็จะมี office hour ที่มันชัดเจนว่าวันละแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเข้างานกี่วันโอเคมันอาจจะมี โอ ที มีอะไรก็จริงแต่ว่ามันเป็นงานในวงการอ่ะมันก็จะอีกความรู้สึกในอีกเรื่องนึงเลยว่ะฉะนั้นพี่ว่าหนูต้องหนูต้องเลือกเอาว่าหนูอยากมีชีวิตแบบไหนหมายถึงว่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นฟรีแลนซ์เชื่อเราพอมีเวลาเราโอเคแต่ว่าเราเริ่มเคว้งว่ะไม่สนุกว่ะไม่ได้เจอคนลองทำงานประจำแต่ทำงานประจำเดี๋ยวหนูก็จะรู้สึกเองว่ามันเหมาะกับเราไหมฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่ได้ลองลองก่อนอายุแค่นี้เองลองลองไปสมัครพี่ว่า
ค่ะ
พี่ตู่ล่ะพี่ตู่ว่าไงบ้างครับเรื่องนี้
จริงจังมากเลยนะฮะ
อืม
อ่า
มันช็อกอยู่ใช่ไหมว่าเอ้ย
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
ผมปรับตัวไม่ทันมาก
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
เทียบกับก่อนช่วงหน้านี้มันงงอยู่
เหี้ยสงสารพี่
ไม่
อืม
ตัว
ไม่ถ้าเป็นเราเราก็จะลองไปหลาย ๆ อย่างแหละแต่เข้าใจในมุมน้องว่า
อืม
port ที่เขามีเขาส่งไปที่ต่าง ๆ แล้วมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ แต่ว่าก็คิดว่าประทังชีพก็สำคัญ
อ่า
เราก็ต้องทำอะไรเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองด้วย แต่ว่าก็อย่าปิดโอกาสที่จะหาอะไรใหม่
อืม
ๆ เสมอ
อ่า
ส่งไปเรื่อย ๆ อย่าไปยอมแพ้สักวันหนึ่งต้องมีใครเรียกเราแหละ แต่ว่าทุกอย่างที่เราทำอ่ะเราเน้นอย่างเดียวคือเราต้องทำให้มันเต็มที่
อืม
ทุกอย่างที่เราตั้งใจทำมีคนถามว่าน้องเขาได้ปรึกษาแฟนมั้งหรือเปล่า
มากเลยนะ
มีคนถามเยอะเหมือนกันนะ
อ่าแล้วได้ลองปรึกษาแฟนบ้างไหมฮะแฟนให้คำแนะนำไหม
อ่าอ่า แฟนว่าไงแฟนว่าไง
ไม่มีแฟนค่ะ
อ่า
สบายใจนะพวกมึงอะ
ไม่ค่อยครบเท่าไหร่
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปหน่อยไหมเปิดวาร์ปหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ
เปิดรับมาโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยสะอึกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
วันนี้ขัดลำกล้องบ่อยอ่ะ
โอ้สั้นเลย ขัดลำกล้องเลย
เออมึงหยอดน้ำมันหน่อยวะ
โอ้โห
โอ้โห
ชุดนี้ชุดนี้คุณชอบมากเควินกลืนเนี่ยชอบมาก
คายครับผม
ชอบ
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณนะครับ
bye bye นะพี่นิว
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่
สวัสดี
bye bye ค่
ะ
ครับสวัสดีครับเอ้ยก็บอกอูถึงสนามแล้วเหรอ
ะ ไม่เดี๋ยวสายต่อไปที่เขาโทรมาเขาจะปรึกษาเรื่องการเดินทาง
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เรื่องการเดินทางในกรุงเทพมหานครเออเขาเดินทางในในกรุงเทพมหานคร
อ๋อ อ่าอ่า
เดี๋ยว
เออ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวน้ำลายไหลโต
โอ้ยน้ำลายกระเด็นโอ้โห
โอ้หลายอย่างเลยเนี่ย
โอ้ เพิ่งถึงเหรอ
เพิ่งถึงครับ พาไอ้เบิร์ดไปซื้อเสื้อแมนยูมาครับ
อ๋อบอลเขาเตะแล้วรู้ยังอ่ะ
อ๋อ
บอลเตะแล้ว
บอลเตะแล้วไอ้สัตว์ เป็นไงบ้างครับคุณถาปณีสถานการณ์ตอนนี้
รายงานหน่อยฮะรายงานหน่อยฮะ
อ่าตอนนี้ข้างหน้าสนามนะครับ ตอนนี้คนเริ่มทยอยเข้าสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังมีตกค้างอยู่บางส่วนครับตอนนี้นะฮะ
อ่า
มึงยังจะรายงานอีกไอ้เหี้ย
ตอนนี้
บอลก็เตะไปห้านาทีแล้วไปดูบอลไอ้สัตว์ไปไป เออไปดูบอลไปดูบอลไปดูบอล
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยเฮียเน็ตเก้าบาทเลยพี่โอ้โห
โอ้โห ชื่ออะไรพ่อหนุ่ม
สวัสดีพี่ทุกคนครับครับชื่อเติ้ลครับก็คือตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบมาครับแต่แล้วก็พอดีว่าเรียนเป็นสถาบันเดียวกับสายก่อนหน้านี้ครับสายเดียวกับนิวมา
พี่เติ้ลนะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
กำลังลังเลว่าเราเราควรจะเติม fulfill กับ passion ในสิ่งที่เราอยากจะเรียนอยากจะเป็นมาตลอด
ต้องถามก่อนว่า passion ของเราคืออะไร
เลยอยากจะปรึกษาพี่พี่
เออเออเออ
เออเออ
คือก่อนหน้านี้ผมเรียนสายสื่อสารบันเทิงมานะครับเพราะอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นแบบคอนเสิร์ตเป็นโปรดิวเซอร์อะไรนะครับแล้วก็มันถึงจุดเปลี่ยนที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้มันมันจะอยู่ได้สักนานแค่ไหนแล้วก็ผมมีโอกาสได้ที่แบบลองไปดูสมัครงานคือตอนนี้ผมเพิ่งย้ายจากเชียงใหม่มาแล้วก็ไปอยู่ภูเก็ตสับสนกับตัวเองว่าตัวเองจะยังไงดีเนี่ยครับ
อ่า อ๋อ แล้วแล้วเราเรียนจบอะไรมานะ
จบสื่อสารมวลชนมาครับผม
จบสื่อสารมวลชน
อืม
ทีนี้คำถามคืออยากจะทำ เอช อาร์ ต่อไปไหมหรือจะลาออกจาก เอช อาร์ มาตามความฝันก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ว่ะถ้าสมมุติเป็นเป็นพี่นะในมุมของพี่เนี่ยพี่ได้เปรียบคนอื่น เพราะว่าบ้านพี่อ่ะพอมีฐานะพี่ก็เลยตามความฝันตั้งแต่เด็กเลยหมายถึงว่ากูไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
อืม
กูกูเรียนเสร็จแล้วกูจะเป็นนักร้องพี่มารู้สึกว่าไอ้เหี้ยงานเนี้ยแม่งทำงานสนุกจังเลยได้เจอคนได้สนุกสนานเฮฮาได้เงินด้วยทีนี้ถ้ามึงอยากเป็นเหมือนกูมึงก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้หมายถึงว่าโอเคถ้าที่บ้านยังพอมีอยู่ดูแลเราได้โดยที่ไม่เดือดร้อนอีกห้าปีสิบปีทำตามความฝันที่บ้านโอเคไหมถ้าโอเคมึงลองเลยประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จกูไม่รู้แต่ถ้ามึงตั้งใจมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ก็ทำแต่ถ้ายังดูแลตัวเองไม่ได้ไม่ได้มีเงินที่จะดูแลตัวเองหรือถ้ามึงทำสิ่งนั้นแล้วเดือดร้อนคนอื่นก็อย่าพึ่งทำงานเก็บเงินก่อนสักก้อนหนึ่งแล้วหาเงินตรงนี้เพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปทำตาม
อืม อืม
passion ของมึงแล้วค่อยกลับมาหาอาชีพที่จะทำไปตลอดชีวิตในการดูแลครอบครัว
อืม
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อันนี้ way ของพี่นะ
เฮียล่ะว่าไงเฮีย
แต่เพิ่มให้อีกมุมหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าคนเราต้องเข้าใจตัวเองและรู้จักตัวเองให้ดีที่สุดด้วยถ้าไอ้
อืม
passion ที่เราอยากทำอ่ะแต่เราไม่ได้เก่งกาจกับมันเท่าไหร่ก็ก็ต้องยอมรับกับตัวเองแล้วก็ move on ไปหาอย่างอื่นที่มันจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ไอ้คำว่า
อืม
passion มันก็ดี
เออ
แต่ก็ไม่ได้การันตีว่ามันใช่สำหรับเราจริงหรือเปล่า
อืม
เออ
อ่าถ้าสมมุติว่าใจมันจะต้องไปแล้วภูเก็ต say yes ยัง
ก็ confirm ภายในที่นี้ครับผม
อย่างน้อยได้ย้ายถิ่นฐานได้ไปอยู่ใน background ใหม่ๆ location ใหม่ๆ
อืม
ก็อาจจะเป็นหนึ่ง part ที่ดีของชีวิต ถ้าสมมุติมันต้องไปอะนะ อันนี้จะเป็น
อืม
เออ
กำลังใจให้
อืมอืมอ่า
หรือว่าถ้าจะเดินตามที่พี่ๆบอกก็สนับสนุนเต็มที่
ครับผม
น้องเอ้ย
เออ
เยี่ยมมากเติ้ลเปิดวาร์ปหน่อย
เปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อย
เปิดวาร์ปหน่อย
อ่าโอเคพอแล้วขอบคุณมากเติ้ล
เออ
เดี๋ยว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 
ขอบคุณ
เออมึงก็ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งแวบเดียว
เอาแช่ให้มันหน่อยแช่ให้มันหน่อย
โอ้โห
พี่พี่ผมต้องไปทะเลไหมพี่อาร์ตผมต้อง
ด
ไอ
ยอก
ไปทะเล
สัตว์น้องมันปลื้มมึงนะไอ้เหี้ย
ยอกยอก ยอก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 ขอโทษน้อง
โอ้ พอไป
โอเคโอเคเออสู้ๆไว้
สู้นะเติ้ล
ขอบคุณมากครับพี่อาร์ตขอบคุณมากครับ
โอเค เชิญครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สายต่อไปสายต่อไป โอเค
งั้นเปิดวาร์ปก่อนเลยดีกว่าครับผม
เดี๋ยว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 ยังไม่เห็นหน้าเลย
เนี่ยกูบอกแล้วพี่ตู่ไม่ใช่คนดีไม่เชื่อกู
สวัสดีค่ะ
พี่ตู่ไม่ใช่คนดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ะ
คุยกับน้องดีกว่ามา
ดูวับเลย
อะไรนะคะ
หนูหนูชื่อ
สวัสดี
แนะนำ
อะไรนะคะ
ครับชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวให้พี่ให้พี่ตู่รู้จักหน่อยครับ
ชื่อปิ่นค่ะ
อายุเท่าไหร่คะเป็น
อายุยี่สิบสองค่ะ
อ้าวแล้ว
ไหนเรื่องราวของปิ่นมันเป็นยังไงสิคะ
เรื่องของหนูเหรอก็เป็นเรื่องแบบทั่วไปหลาย
เรื่องของเพื่อนมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตู่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นไม่มีอะไรไม่มี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาโทษโทษ
อะไร
ไม่เอาไม่เอา
โทษโทษ
เรื่องของหนูอะคือหนูเป็นคนชอบแต่งตัวใช่ไหมคะแล้วก็ชอบไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวอะก็คือมันจะชอบมีสายตาคนอื่นมองอะก็เลยอยากจะปรึกษาพี่ๆว่าหนูควรจะทำยังไงดีบางทีอะหนูโดนแบบนี้บ่อยๆมันทำให้ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะใช่
อืม
เขามองจะกินเลือดกินเนื้อเลยเหรอลูก
เออ
หัวชนเท้านี่เลยไหมบอก
มองจะจะเล่นกูจะเซตหยอกมึงแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
บ้าง
เฮ้ยสู้ต่อเลยเหรอ
เฮ้ยเซน
เออเออไม่
เซนยอสุดต่อ
เออเราก็ไม่รู้มองไงอ่ะ
เยดอ
อ๋อมีครั้งหนึ่งหนูอ่ะชอบแต่งตัวแบบว่าว่าวิวนิดนึง
โอ้ย อ๋
อ่า
โชว์หลังใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเป็นแขนยาวคอเต่าแล้วคุณยายอ่ะเขามองหนูแบบตาถลึงเลย
อ
ไปเที่ยวนี่คือเที่ยว
เอาไม่ผมผมว่า
ใช่
ที่ไหนเนี่ยหมายถึงว่า
ผมว่าพี่อาจจะยังไม่เห็นภาพไหม
ยังไม่เห็นภาพ
เออมันมัน
ใช่
อ่ะยังไม่เห็นภาพไหม
มันไม่รู้ว่าทำไมถึงมองไง
เราลองดูก่อนไหมเราลองดูวับก่อนไหม
ใช่ถึง
อ่า
เราจะ
อ่าอ่าอ่า
ได้บอกว่า
ได้เห็นว่า
อ่าอ่า
ต้องดูว่า
อ๋อมันประมาณนี้
เอาเลยเหรอ
อ่ายังไงยังไงมัน
มันเลยประมาณนี้อันเนี้ยอันเนี้ยอย่างเบาะเหลืองอย่างเงี้ยมันประมาณนี้อันเนี้ยยายก็จะตาถลึง
อ่า
อันนี้
อ่า
อันนี้ไปทะเลเปล่าล่ะ
คือใส่ชุดนี้ไปเที่ยวอะไรครับ
ตาถลึงอึงถึงเลย
อ่าไปทะเลโอเค
ทะเล
เอาจริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องยายหรอกนะแต่แต่พวกพวกพี่เป็นคนถลึงด้วย
ใช่
เออทะลึ่งอันนั้น
นะครับโทษทีครับ
อันนั้นทะลึ่ง
ครับผม
แล้วที่มองส่วนใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
สองอย่างเลยอ่ะ
อ่าถ้าผู้ชายมองก็น่าจะเพราะว่าเราดูดีว่างั้นเถอะ
อืมอันนี้โอเค
อ่า
อะไรป่ะ
ผู้ชายผู้หญิงยายหนูเสีย self กับใครมากที่สุด
ผู้ชาย
ทำไม
เอาเหรอ
ไม่อยากให้มองเหรอ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้บางทีอะสายตาเขาแบบว่าเหมือนจะกลืนกินน่ากลัว
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันดูคุกคามด้วยสายตาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าคุกคาม
อืม
คือจะเป็นรุ่นที่แบบลุงลุงหน่อยถ้าเป็นรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมองแบบ
เออ
เหมือนเขารู้ว่าไม่ควรมองขนาดนั้นอะ
เอ่อพวกพี่อยู่ใน segment
เข้าใจ feel
ใช่
ไหนครับ
หนูไหม
ใช่ใช่ว่าว่าว่าพวกคุณลุงไหมอ่ะ
พวกพี่อยู่ในลุงไหม
พวกพี่ลุงไหมอ่ะ
พวกพี่อยู่ในลุงไหมหรือว่าพวกพี่อยู่ยังเป็นพี่อยู่
เพราะเวลาถ้าพี่มองพี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ไม่ลุงน่ารัก
<laughs> คือหมายถึงว่าที่เขามองเนี่ยเขามองในวันที่หนูใส่ชุดว่ายน้ำถูกไหมหรือว่า
เออมันเกิดสถานการณ์มัน
มันเป็นวันปกติ
มันเป็นวันที่หนูอะไปเที่ยวห้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่ใส่เสื้อโชว์หลังอะพี่ว่ามันแปลกไหมคะ
ไม่แปลก
ไม่แปลก
ไม่ครับ
ไม่รู้สิพี่รู้สึกว่าบางบางทีมันเป็นยุคของ generation gap พอดีอ่ะหมายถึงว่ามันยังมีคนที่มีความคิดแบบนั้นอยู่หรือการ
อ่า
react กับกับการเห็นคนแต่งตัวโป๊แบบนั้นอยู่เมื่อก่อนมันยังไม่มีคำว่าคุกคามทางเพศ
อืม อืม
sexual harassment อะไรเงี้ยมันเป็นคำใหม่นะซึ่งเมื่อก่อนอ่ะไอสิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นทั้งในโรงเรียน
อืม
เออ
ในที่ทำงานทุกๆสังคมที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันอยู่หมดเลยแต่แค่เรายังไม่เคยบัญญัติคำนี้ขึ้นมาแต่ตอนนี้พอมันบัญญัติคำนี้ขึ้นมามันกลายเป็นว่าเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำเนี้ยแม่งผิดซึ่งเด็กสมัยเนี้ยพี่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยเราอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่น
อ่า
แต่บางทีอ่ะคนในยุคนั้นอ่ะบางทีเขายังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะมันค่อนข้างจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดคือการคุกคามทางเพศคือเพศตรงข้ามทำให้เรารู้สึกอึดอัดโดยวาจาโดยสีหน้าท่าทางโดยแววตาอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง
อืม อืม
พี่มองว่าอยากให้ทุกคนเขาเข้าใจสิ่งนี้แล้วก็ไม่ปฏิบัติกับหนูแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่ามันมันต้องมันต้องช่วยกันพูดอ่ะช่วยกันพูดช่วยกันดูแล
อ่า
แต่อย่างน้อยที่ที่ที่หนูอยู่ได้คือที่ที่หนูมั่นใจในตัวเองว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ไป
ค่ะ
รบกวนใครเราไม่ได้แต่งแบบแก้ผ้าออกมาเดินจากภาพที่ดูแล้วคือมันมันโอเคมากๆแล้วมันก็
คือถ้ามันถูกกาลเทศะนะพี่
มันก็ถูกกาลเทศะ
เออ
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยเราไม่ได้ขี้เหร่เขามองเพราะเราดูดีด้วยซ้ำแต่เราจะห้ามสายตาคนว่าบางคนมองแรงไปบางคนมองอะไรเราทำ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เพราะฉะนั้นบางเรื่องก็อาจจะต้องพยายามไม่อยากให้มันมารบกวนจิตใจเรามากเกินไป
ใช่
ถ้าเรามั่นอย่างน้อยเราต้องมั่นใจในตัวเองแล้วว่าเราเราดูดีแล้วก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเราไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม แต่อยากแต่อยากให้หนูมั่นใจนะว่าหนูเป็นคนสวยนะ
อืม
ใช่
เฮ้ยหนูเป็นคนสวยนะแล้วพวกพี่สี่คนที่พูดไปแกที่ดูรูปอ่ะก็พูดด้วยความชื่นชมนะว่าแบบไอ้เชี่ย
ขอบคุณค่ะ
แซ่บ
อ่าอ่า
อืม
พี่พูดได้แค่นี้นะว่าแซ่บแต่งตัวไปเที่ยวทะเลแบบใส่ชุดว่ายน้ำแฟนว่าไหม
เออแฟนเราว่าไหมล่ะ
ไม่ไม่มี
โอเคโอเคโอเค ชาวเน็ตกูถามให้แล้วนะ
โอเคสบายใจนะสบายใจนะชาวเน็ตนะ
กูถามให้แล้วนะจบนะ จบนะจบนะ
สวัสดีค่
อ่าสวัสดี
โอ้ย
ะ
จ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
าสวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
น้องหวานอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุยี่สิบเก้าค่ะ
อายุอุ้ยแต่ว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะ
หน้าเด็กมาก
เขิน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 
เออ เอ้ยมีผมเช็ดเท้าหน้าน้ำเงี้ยแฟนไม่ว่าฮะ
อ่าหนูเอาตู้บังประตูอย่างนั้นแฟนไม่ว่าเหรอ
เฮ้ย
หรือว่าเอาตู้บังแฟนไว้ไม่ให้แฟนเข้ามาดู
อ๋อเออหูฟังชมพูอย่างนี้แฟนซื้อให้ปะเนี่ย
ว้าว
อ่า
ชื่อดี
stream ช่วงเวลากี่โมงบ้างนมเปรี้ยว
เออ
ก็ stream ถ้าเป็น FiveM จะตั้งแต่หกโมงค่ะถึงประมาณแบบหลังรีก็เที่ยงคืนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เที่ยงคืน
อ่า
แต่ตอนนี้หนู stream ที่ไหนบ้างคะ
stream ที่ Facebook ค่ะ Facebook ชื่อช่อง Sweet ซี
อ๋อ
เอชตัว E ห้าตัวค่ะ
อีห้าตัวนะ
อ๋อ
โอ้โ
กำลังใจ
โอ้อันนี้อันนี้
ห
โอ ซี
อันนี้คืออันนี้คือ ไอ จี
รูปแรกถ่ายกับแฟนเหรอลูก
ดวงนภา
โอ้ยม้าค่ะม้า
หมาหมาหมาไอ้บ้าเออแฟนน่ะถักเปียขนาดนั้นไอ้บ้าเอ้ย
อ่ะโอเค
โอเค
เล่นเกมให้สนุกเนอะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับ ขอให้คนไปตามเยอะๆนะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บายบายเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกับอังกอร์
ครับ
บ๊ายบาย
ได้เลย
เฮ้ยวับเฮ้ยวับพี่ตู่ไอ้เหี้ยลืมเลยวับเปิดวับพี่ตู่ก่อน
พี่ตู่
เปิดวาร์ปเหรอ
วับพี่ตู่หน่อย
ทูป๊อปคอร์นนะ
ตัวพ่อ
เยดอโอ้ย
นี่
นะครับโอ้โหลูกน่ารักมาก
น้องริสา
เพิ่งลงคลิปดีๆไว้ซะด้วย
นี่คือหู
โธ่
น่ารัก
เสียทรงนี่ไง
เล่น
นี
เออ
อ่า
่
นี่
สั่งได้นะโลลิป๊อ
lollipop
มาเพียง
ปเป็นเสื้อเสื้อผ้าลูกของพี่เผือก
เสื้อผ้าลูกก็คลิกไปได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงนะพวกมึงกูบอกให้นะมึงเข้าไปดูไอจีพี่เผือกบ่อยลูกพี่เผือกน่ารักมากไอ้เหี้ย
ใช่
นี่นี่
กูดูทุกคลิปแล้วกูดูแล้วกู
โคตรอัจฉริยะ
direct หาพี่เผือกตลอดพี่เผือกไอ้เหี้ยผมไม่เคยอยากมีลูกเลยพอเห็นลูกพี่เผือกผมอยากมีลูกชิบหาย
เอาแล้วลูกกูไม่น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารักน่า
อ่ะ
เฮ้ยเขาผู้ชายไงผู้ชาย
รัก
เออ
ผู้ชาย
ผู้ชายนี่
อ๋อลูก
เออ
ผู้ชาย
เอาฝากซีรีส์ด้วยครับผมทุกวันอาทิตย์ช่องวันสี่ทุ่มสิบห้าแล้วก็ย้อนหลังที่
แล้วกบตัวนี้ อะไรวะนะ
เอ เอส Play
เอทา
ห้าทุ่มสิบห้าครับใต้โต๊ะทำงาน The Series ครับวันนี้ขอบคุณพี่ตู่นะครับขอบคุณ
คร
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณ
บขอบคุณครับพี่ตู่
เจอกัน
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
เจอกันเจอ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
กูกูดูบอลไล่เฮียไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไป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 
เจอเจอเจอ